คือเห็นสภาวะามเป็นจริงเป็นสัตว์ต่วว่าดินสัตวต่วน้ําไฟลมมันแยกเป็นส่วนๆเท่านั้นหาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มีฉะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเ็วเข้าจะต้องมาพิจารณากายกับใจเพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุถ้าใจมีโมหะคือความหลง มันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเห็นชอบถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาความเห็นชอบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้นมันไม่เป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรของในโลกอันนี้เป็นอยู่สภาตามสภาวะอย่างนั้นไม่ให้โทษของใครไม่ให้นคุณใคร ที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่นั้นที่วระสิ่งทั้งหลายเรานี่ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่นั้นเพราะสิ่งทั้งหลายเรานี่ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้จึงตามแนะนําท่นสอนมนุษย์สัตทั้งหลายทั่วโลกอันนี้ให้พ้นจากวัฏฏสงสารรังนั้นขอโยม ซึ่มาธสถานในวัดหลงพระพงศ์วันนี้อยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมะให้กระทัดรัดสั้นเข้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติด,ดูตายจับใจเอาใจไปดูกายก่อนจะอาใจไปดูกายนี้ได้ก็เพราะเพราะว่ามาฝึกใจอย่างม่นั่งธรรมาฐานวันนี้ฝึกใจทำจิตใจให้สงบ เมื่อจิตสงบพยายามทำไปเรื่อยๆไปเมื่อจิตสงบปัญญามันก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดกจิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริงเห็นอนิจจังเห็นถุกขังเห็นอนัตตาเมื่อเห็นอนิจจังทุกขขังอนัตตาในจิตของเจ้าของจิตนี้มันก็สมมติว่าจิต ใคนความเป็นจริงเนะีจิตนี้มันคืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรสมมุติว่าจิตเท่านั้นกายนี้มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็สักว่าจะตายเท่านั้นถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้วจงมาพีนาอยูท่ที่ตายเอาใจนี้มาพีนาตาย ก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่ตายเห็นไหมร่างกายเราเห็นไหมผมมันดำเลยมันกง็งอไปขาวไปขนเกิดเด้มันก็ร่วงไปเล็บเปิดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงไปหายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่คงเส้นคงวาจะาจริงอาจารย์ก็มันไม่ได้จยิตนี้เปิดมันกันบางทีก็อยากไปทางโน้น ไปโน้นก็อยากมานี่มานี่ก็อยากไปโน้นบางทีก็อยากเลยมากเมื่ออยากเลยมากก็อยากเลยน้อยเมื่ออยากเลยน้อยก็อยายากเลร้อนอยากเล,ลก้เย็นทุกอย่าง,งส้านะครับเรื่องจิตอืเรื่องจิตอันนี้มันเรื่องอน,นิจจงคือมันไป็ของไม่เที่ยงไม่คงเส้นคงวานี่ฉะนั้นชาะบรมศรรษษาสดาของเราท่านจริงเดียวธทร,รมะอยู่ที่นี่ อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่จะอยู่ที่อื่นเมื่เคยสุขที่อื่นมันสุข,สขอยู่ที่ใจทุกทุกอยู่ที่ใจดังนั้นทำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจิงจับเอาฐานสองอย่างนี้คือใจกับกายนี้เป็นฐานพิจารณาทุกชาติทุกภาษาดังนั้นทุกศาสนาทุกระทีก็คือหาความจริงไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เอง ไม่จะอยู่ที่อื่นไอ้ความจริงนั้นไม่อยู่กับรัธิพีรัติีนั้นไม่ใช่สัจธร,รรมสัจธร,รรมไม่ใช่รัธิสัจธร,รรมก็คือความจริงตรงไปตรงมาเช่นร่างกายของเราเกิดมาแล้วแก่เกีบตายทุกทุกภพชาติเป็นอยู่อย่างนี้เป็นต้นที่นี่เมื่อ พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยมาพิจารณาย่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็นเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตะกิตเป็นของไม่แน่นอนเห็นกายที่มันขยายตัวมันไปไม่แน่นอนพูดง่ายๆเช่นเราทุกคนนั่งในวันนี้ก่อนเกิดมาออมเป็นเด็กที่เกิดมา ต่อมันโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปได้ด้วยไป,ไป,ไปอันนี้เขาก็เป็นไปนตามสภาวะของเขามันอยู่ใต้อำนาจของใครดังนั้นเนี่ยดังนั้นพุทธศาสตร์นาจึงสอนในประชาชนตั้งหลายสอนใจเจ้าของสุดใจเจ้าของให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วมันจะเห็นจิตที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนัตาตา แี้ก็จะเห็นตายไม่เพียงเป็นทุกข์เป็นอนาตาเมื่อเห็นตายก็จิตไม่เพียงแน่ไม่นอนแล้วอุปทานที่ไปยึดมั่นถือมั่นในตายกับใจนี่มันก็ไม่มีถ้าไปยึดมันก็เป็นทุกข์มันก็เป็นทกมันก็เป็นชาติเมื่อเห็นแน่ชักลงไปแล้วอุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี้ก็หายไปจืดไปจางไป ไอ้ความวุ่นวายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทำให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์พอเห็นว่ามันเป็งอย่างนั้นก็เห็นว่ามันเป็งอย่างนั้น,เ,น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 เช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราบรรลุในธรรมะในกายในใจของเจ้าของเราก็เห็นกันง่ายว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดนที่ไหนมันก็เกิดขึ้นที่ใจเหล่านี้ เมื่อกายเป็นทุกมาเมื่อกายเป็นวิทนามาใจก็เป็นวิทนาเอรฉะนั้นความสุขความทุกอันเนี้ยมันไม่พ้นจากกายกับใจฉะนั้นธรรมะจึงอยู่ที่ใจกับกายพระบรมศา,าสดาของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ให้นั่งสงบนั่งสมาานเพื่อฝึกใจของเราให้สะอาดเมื่อใจของเราสะอาด มันจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันในเที่ยงเห็นตาเนี่ว่ามันในเที่ยงสักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันมน่งเท่านั้นเองเมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราไปยึดมัน่นไม่ถือมัน่นแต่ว่าเราทรงมันไว้ยังจะมีบ้านหลังหนึ่งก็งไม่ใช่บ้านของเราแต่เราทรงไว้เราไม่ไปทําลายมัน ร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราวก็ทงงมันไว้ให้ข้าวปลาอาหารมันกินให้น้ำมันกินให้น้ำมันดาบแต่อาบไปสักแต่ว่าอาบนั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นตัวเป็นต,ตนเป็นเราเป็นเขาเรียกว่าทรงไว้ทรงไว้ตามสถาวะเมื่อถึงขราวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติบัน เราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วยมีดินานา้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้นถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นามากร,รู้กายปัจใจอย่างนี้ประโยมทั้งหลายก็จะเห็นประจักษ์ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จักเมื่อรู้จักก็ไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน เมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกิดนิพพิธาความเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานี่จิตใจก็เกิดนิพพิธาเบื่อหน,น่ายเมื่อความเบื่อหน่ายในรูปกระนางหรือกายสัจนี้นะเออมันก็หาทางออกหาทางออกออกทางส่วนทุกข์เรียบกหนึ่งว่ามันนกมันอยู่ในกรง นกมันอยู่ในโรงนี้มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็ขอวากระวนวิ่นรนมันก็พยายามวิ่นรนจะออกจากตรงันนั้นเบื่อคงเบื่อที่อยู่ถึงแม้มาจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบายนี่เพราะมันเบื่อรงที่มันตักขังมันไว้จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในลูกในนามนี่แล้วม,มันก็พยายามพิจารณาให้ออกจากวัฏสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดเดี๋ยวมันก็ตายอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอ,อีกเพราะนั้นใจของท่านจึงเบื่อนายจากวัฏสงสารเบื่อนายในการกระทำดีเบื่อนายใน,านกนารกระทำชอบเบื่อนายในความรัก เบื่อนายในความเกลียดเบื่อนายในความรักสวยกกรักงามเบื่อนายในวัตถุสมบัติทั้งหลายเบื่อนายในสภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตเบื่อนายแล้วมันกคลายความกำหนัดไม่ยดึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียดทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้นไม่ไปไม่มา นี่พอจิตอันนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลังเราิตนี่ปล่อยวางตายใจเรียกว่าปล่อยวางนามรูปวันนี้เพราะเห็นนามรูปวันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากกตสัสงสารอันนี้พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้ มีความสุขขึ้นมาก็สักว่าจะสุขมีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าจะดีว่าจะทุกข์เท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเช่นนี้มันก็เป็นนั้นว่าเรื่องพุทธศาสตร์สนาที่สั่งสอนมาเอโฟสมโมจบลงตรงนี้